รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็น Vintage Retro นี่แหละครับ
Vintage Retro นะ
มันก็มีมานานแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ามันเพิ่งมาชัดเจนกับช่วงหลังๆว่า
ครับผม ชัดเจน
มันสายนี้มันซื้อของที่ไหน
มันชัดนะมันชัดขึ้นมันชัดขึ้น
แล้วซื้อแล้วเราจะไปเล่นที่ไหนไปค้างที่ไหน
บางตัวก็แบบ หายากอ่ะเขาเรียกอะไรของเลือกคน
เลือกคน
ของเลือกคน
ถ้า3ตัวในโลกต้องอยู่ในเมืองไทย
2 ตัว
ถ้า10ตัวอยู่ในโลกต้องอยู่ในเมืองไทย
ผมว่ามี 6 ตัว
วันนี้ Rare Camping ครับเดินทางกันอีกครั้งแล้วก็มาพบกับผู้ชายคนนี้พี่คนนี้พี่ใจดีคนนี้พี่เอก
ครับ ครับสวัสดีครับ เอกครับผม
นะครับพี่เอก Camper
แคมเปอร์ครับ
Coffee and
ครับ เป็นบาร์ละเป็นบาร์ละครับ
Bar เป็นบาร์นะพี่นะบรรยากาศเช่นเคยติดแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะเราเซ็งไว้แล้วเราประกาศที่จีนให้ปล่อยน้ำมาสวยๆงามๆ
ครับ ครับผม ดีครับ
<laughs> เล่นซะใหญ่เล่นซะใหญ่ได้เลย
<laughs> เป็นใหญ่ครับ
วันนี้ถือว่าอีกหนึ่งธีมนะพี่เนาะอีกหนึ่งคอนเทนต์
อีกหนึ่งธีมครับครับผม ครับ
ใช้ชื่อว่า
ก็เป็น Vintage Retro นี่แหละครับ
Vintage Retro นะก็
ครับผม
ตลาดแคมปิ้งที่เรารู้จักกันนะพี่นะพยายามปรับเปลี่ยนเวียนไปครั้งนี้เป็น4ครั้งแล้วใช่ไหมพี่ครั้งที่4ป่ะ
ตลาดแคมปิ้ง ครับ ใช่ครั้งที่สี่ครับ
4 ครั้งนะ
ครั้งที่สี่
ย้อนไปหน่อยครั้งที่1ก็เป็นเรื่องของตลาด
มี Rare Camping ของงานไทยครับ
แลมี งานไทยของต้องมี
แล้วก็ของทั่วไปใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้เป็นงาน Vintage ก็ทุกเดือนนะพี่ความตั้งใจพี่นะ
ใช่ครับตั้งแต่ก็จัดให้แบบสม่ำเสมอทุกเดือน
ให้มันเสมอให้มันเกิดขึ้นทุกเดือนทุกเดือนแล้วแต่วาระแล้วแต่ความว่างเว้นก็สมาชิกมาก็เป็น
ครับ ครับ ครับผม
flea market นี
ครับผม flea market ฟรีด้วยฟรี
่ความตั้งใจ ฟรีด้วยนะ Vintage Retro เราก็มีภาพกันอยู่แหละ
ใช่ครับผม
นะพี่ของที่แบบ Vintage Retro
ครับผม
ความเป็น Vintage Retro ของพี่เอกน่าจะยังไงพี่มีอะไรเป็นองค์ประกอบอายุ
ก็น่าจะนิดนึงครับการแต่งการอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบมี
น่าจะนิดนึง นะอายุ
ใช่สไตล์
ลวดลายคุมโทนสไตล์นะนี่คือความเป็น
ใช่สไตล์
Vintage Retro ใช่ส่วนใหญ่งานแคมป์ก็จะมีเจอเป็นอะไรบ้างพี่
ครับผม
Vintage พี่ตะเกียง
ตะเกียง
นะเหมือนนี้
อ่าตะเกียง
นี่อันนี้นี่ของอะไรนะพี่อันนี้
อันนี้ก็เป็นมือสองทั่วแบบมือหนึ่งมือสองทั่วไป
เป็นหนึ่งมือสองนะ
ก็เรามา แบบวางด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอันใหญ่งาน Vintage ต่ำกว่า40เอง
ครับก็มีตะเกียงน้ำมันตะเกียงรั้วที่อะไรอย่างเงี้ยก็มี
นะปีนี้ปี อะไรเงี้ยก็ใหญ่หลักๆ Vintage ก็คือเรื่องตะเกียง
ครับ
นะครับ Vintage ไม่จำเป็นต้องเก่านะพี่
ก็เป็นเรโทรครับก็มันก็อิงเก่าได้เนาะมันก็ใช่มันก็แบบการแต่งสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
เรโทรนะก็ อิงเก่าได้ ก็ mix ก็ได้นะพี่นะบางอันก็ไม่ต้องใหม่แต่เป็น
ครับใช่มีก็ได้ ครับผม
Vintage กันไป
ครับผม
เอามา match เอามาวางเหมือนอย่างเงี้ยไม่ใช่ของใหม่อันนี้ผมยกแต่
ใช่ไม่ได้ของใหม่
แต่เป็นลักษณะ Vintage
ใช่ก็มี
อะไรเงี้ยพี่
ตะเกียงอะไรอย่างเงี้ยใช่
นี่ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมีหลากกันไปนะพี่นะ
ครับผม
ไม่จำกัดแล้วก็มันอยู่ที่ผู้ใช้ด้วยนะพี่นะ user
ผู้ชายครับ
ที่จะจัดการกับมันยังไง
ครับผม
นี้ก็ในส่วนของ Morning Camp Morning Camp กับ Black
แคมป์ก็สไตล์ ใช่
Black Swan นะครับเขาก็เป็นสไตล์นี้
ครับผม สไตล์ไม้งานไม้
อันนี้ก็ถือเป็นงานใหม่ แต่คุมโทนให้เป็น
ครับ
Vintage
ใช่
ให้มี character เป็นงานไม้งานหนัง
ครับผม
นะ
ลองดูงาน
นะงานก็พอไปวางเนี่ยเห็นไหมเก้าอี้เนี่ยของใหม่นะครับใช่ไหมพี่เอกนะ
ครับ
ของใหม่นะของใหม่นะเนี่ยนะของใหม่แต่ว่าลักษณะทำมาเนี่ยพอมาใส่เนี่ยนี่ก็คือหนึ่งบรรยากาศที่แบบเอาไปแต่งทรงได้ทำทรงได้
นี่ครับ ใช่ครับ
ส่วนตัวพี่เอกชื่นชอบอะไรในงาน Vintage Retro บ้างพี่ส่วนตัวเลยถ้าพูด
ส่วนตัวเหรอครับ
ครับผม
ส่วนตัวก็ที่ชอบชอบก็จะมีพวกตะเกียงเนี่ยครับ
ตะเกียงเนี่ยพี่ใช่ใช่ใช่
ตะเกียงลองดูแบบแล้วก็เนอกคนแข่งก็อาจจะต้องมีติดไว้หน่อยบ้างแต่ถามว่าเราก็มีทั้งหมดนะครับ
อ่าฮะ เต็นท์ Vintage นะพี่
ก็พอมีครับ
มีนะพี่อ๋อเหรอ
ผมจะเล่นส่งมากกว่าเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวตามที่เคยไปเนี่ยครับ
เล่นทรงอ๋อ อ๋อ
ครับผม
นั่นก็เป็นเล่น Vintage
ครับ
นะก็บรรยากาศอ่ะแล้วก็
อย่างสปริงบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบ
ถือว่าเป็นทรงคุณปู่คุณย่าแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะ เยอะๆเยอะๆเยอะไปงาน cabin ไปงานเรโทรอะไรก็พอเจอบ่อย
เคบิน ใช่
วันนี้งานธีม Vintage Retro
เรโทรครับ
นะครับก็ไม่พลาดสำหรับกลุ่มพี่ออด
ใช่แคมป์ยางใช่ครับ
แคมป์ยังเนาะแคมป์ยังก็ถือว่าเป็นทางเราเลยแหละพูดตรงๆนะพี่นะโดย Vintage Retro ใช่
ก็ ครับครับ <chuckles>
พี่ออดนี่ถือว่าทั้งเป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นคนที่แบบมีของคอยเสิร์ฟค
ครับมีบางส่วน
อยจัดหาให้ด้วย เป็นคนจัดหาเป็นคนจัดหา
ใช่มีบางส่วนครับเล่นด้วยครับเล่นด้วยครับครับ
<laughs> มีบางส่วนเล่นด้วยใช่ไหมพี่ใช่ใช่
มีนิดหน่อยครับมีไม่เยอะ
ครับ ถ้าพูดถึงตลาดแคมปิ้งนะพูดแค่ตลาดแคมปิ้งนะพี่มันมีหลายประเภท
ครับครับ
ของใหม่ของเก่าของเรโทรของอะไรต่างๆเนี่ยเรโทรนี่ถือเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของในตลาดแคมปิ้งดิถ้าพี่เคยนั่งคุยนั่งอะไรกันไหมพี่ว่า
ก็จริงๆแล้วมันคำว่า Retro มันก็ จริงๆผมว่ามันก็อยู่ทุกตลาดนะเออใช่มันทุกตลาดใช่
ทุกตลาดใช่พี่ใช่ใช่ใช่ซึ่ง user ก็ จะไม่เยอะเท่ากับคนแคมป์ปกติ
ใช่ครับ
นะพี่เพราะโดยอะไรบ้างที่พี่ออดว่า มันหายาก
ใช่มันหายาก
หายากหายาก
หายากแล้วก็สินค้ามันเลิกผลิตแล้วอะไรเงี้ยครับมีส่วนมันอะไร
เลิกผลิตแล้วนะของเป็น rare ๆไปแล้วนะพี่บางตัวเป็นคุณลุงคุณปู่แต่ก็มีหลายกลุ่มมากเหมือนโอเค
ใช่มันละลายไปแล้ว ใช่คุณลุงคุณน้าไปแล้ว
ที่เราไปงานก็คือแคมป์ยาง
ทุกอย่าง
Retro Camping
เลย Retro Camping
กลุ่มสุขนิยม
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นงานก็เป็นโอสคู
ใช่
นะพี่ cabin camp
Cabin Camp
ถ้าพูดถึงพี่ออดแนว Vintage Retro น่าจะเก็บสุดเป็นอะไรดีพี่ของ
ตะเกียงอะไรเงี้ยใช่ตะเกียงใช่
ตะเกียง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 เต็นท์
แต่เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เต็นท์ส่วนใหญ่ก็เป็นตะเกียงเต็นท์เก้าอี้
ใช่เก้าอี้
แล้วก็ accessory ผมชอบงาน Vintage Retro ผมว่ามันงานมันแปลกตาดี
ครับแต่
นะถือว่าเป็นเรื่องของแบบแปลกตาที่แบบว่าเห็นแล้วแบบ เอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเอ้ยอย่างนี้แปลกๆนะพี่นะวันนี้ซึ่งของเราก็แบบโอ้วางกันเต็มเลย
อืม ใช่ๆดู ดูสะดุดตาดี
ดูสะดุดตานะเป็นอะไรที่แบบต้องถามต้องอะไรอย่างเงี้ยนะเก้าอี้สีแดงเมื่อวานใช่เหมือนเห็นเก้าอี้สีแดงเห็นสีส้มอ่ะ
สีสัน ใช่สีสัน ใช่สีส้มสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมด
ทรงแล้วก็ทรงแปลกๆเล่นๆกันไปแล้วแต่ชอบ พูดถึงเนี่ยครับพี่ถ้าสมมติสนใจจริงๆคนที่แบบสนใจงาน Vintage Retro จริงๆพี่ถ้าโอเคถ้าพลาดงานตลาดแคมปิ้งวันนี้นะพี่นะ
ครับ
มันน่าจะไปดูไปส่องที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ลงในกลุ่ม Retro ครับกลุ่มพี่ชน
เรโทรนะถือว่าเรโทรเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศเราเลย
ใช่กลุ่มใหญ่สุดละ ใช่ครับ
Retro Camping Thailand
ใช่
นะพี่นะก็จะมีงานโลโลนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ในตุลา
ถ้าให้เป็นคติเตือนใจสำหรับคนที่อยากเล่นแนวทาง Retro Vintage เนี่ย
อืม
พี่ออดคิดว่าน่าจะใช้คติอะไรพี่ <laughs> อดทนหรือว่าต้องทำใจ
อดทน รอ
<laughs> รอ
รอรอ
รอให้เป็น
รอรอให้เป็น <chuckles> ใช่
รอให้เป็นนะพี่เพราะของบางตัว
มันก็ไม่มี
ไม่มีของบางตัวมีก็มีเงินก็ไม่สามารถซื้อได้
ใช่ ใช่มันน้อยหรือว่าไม่มีเลยก็บางตัวก็แบบ
น้อย
หายากอ่ะเขาเรียกอะไรของเลือกคนใช่ของเลือกคน
เลือกคน คนนี้หมดสิทธิ์เลือกของ
โปรสิเลือกของ <chuckles>
<laughs> ก็เป็นคำนิยามกว้างๆไว้แต่ก็หลายคนก็จะเจออย่างนี้
ใช่ ใช่
นะพี่ของก็จะเลือกว่าจะไปอยู่กับใคร
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็นั่นแหละฮะนี่คือเรื่องราวของคนที่คลุกคลีอยู่
ใช่
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
บรรยากาศก็มีพี่ก๊อก
ใช่พี่ก๊อกก็มาช่วยนี่แหละครับ
บัง ใช่พี่ก๊อกพี่ก๊อกดูแลลูกค้านะฮะ
เนี่ยลูกค้ากัน ครับ
โอเคก็ไม่ได้เรียก <laughs> ถือกระป๋องจะเล่นอย่างเดียวเลยน่ากลัวมากแล้วก็มีแคมป์15นะพี่ข้างหลัง
ครับ ครับนี่พี่เติ้ลครับพี่เติ้ล
แคมป์ 15ก็มาร่วมพี่เติ้ลแล้วก็อันนี้ก็ส่วนหนึ่งของแคมป์โกด้วยโอเคโอ้นี่ขนาดนี่คือ
ใช่อันนี้แคมโก ก็
character ที่น่าจะ
ใช่
คุมทั้งคุมโทนทั้งแต่ละ
คุมโทน
ส่วนแต่ละก็ถือเป็นงาน
ใช่
rare ไปด้วยนะพี่นะแต่คุมโทนให้มันเป็น
งานแรด้วย โทนให้มันเป็น Vintage เนาะ
retro Vintage กันไปใช่ใช่ก็สวยงามผมว่ามันมีความมันมี
ใช่ครับ ครับผม
character พี่นะ
มี character
ใช่ใช่แล้วผู้คนสอบถามเห็นแล้วแบบโอ้โหมันต้อง
ต้อง
ไม่
ไม่ธรรมดา
ทั้งได้ทรงทั้งได้ความหล่อทั้งได้ความใช่อ่ะแล้วก็มีในส่วนของตะเกียงโอ
ใช่ครับ ตะเกียงอันนี้ก็ตะเกียงแล้วจากพี่น้อง
้ พี่หน่องนะพี่หน่องโอเคเดี๋ยวนี่พี่หน่องมาด้วยนะนี่พี่หน่องมาแจกตะเกียงด้วย
ครับ แจกตะเกียงนะ
พี่หน่องเอาเครื่องดื่มมาด้วยขวดเหลืองๆอะพี่ไม่ต้องผสมอะไรนะพี่
กินได้เลยครับ
ปุ๊บทีเดียวสบายท้องเลย
น็อก
น็อก <laughs> เป็นน้ำมันตะเกียงครับแม่ของพี่หน่องอ่ะอันนี้นี่อะไรนะพี่อันนี้เป็น tarp ใช่พี่
อันนี้ เขาก็จะเปิดตัวแต่ไม่รู้เขายอมให้เปิดตัวยังแต่เอาแต่กว่าพี่ยอมแน่ก็น่าจะเปิดตัวแล้ว
อ๋อเหรอพี่อ๋อ ใช่ไหม ครับผมอ๋อ
ครับอันนี้น่าจะ ครับ
อันนี้ของแบรนด์อะไรนะพี่
เป็นของ Urban Forest นะครับ
โอเคโอ้ tarp อันนี้สวยดีนะเขาแบบเป็นเหมือนลายทหารแต่ว่าแบบมีความเป็น
ครับผม ใช่ มาจากแคม
soft ๆไป
ก็วันนั้นพี่เขายกมาก็บอกเอ้ยนั้นพี่โชว์เลยโชว์ได้เลย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ใช่เราก็
งั้นเดี๋ยวผมยกกลับเลย <laughs> โชว์เลย
<laughs> โชว์ได้เลย
ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็มาในส่วนของอันนี้แคมยัง
ของ พี่แคมยางใช่
มานะก็
วันนี้ก็เดี๋ยวรอของอาจจะมาเติมอีก
มา รอของมาเติมนะเป็นลักษณะเป็นงาน
ครับผม
Vintage งานเรโทร
ครับ
ครั้งนี้ครั้งที่4แล้วนะพี่เนาะ
ครั้งที่สี่แล้วครับ
ขอครั้งที่4แล้วเห็นปรากฏการณ์พี่เอกพอจะรวบรวมอะไรให้มันเห็นว่า1 2 3แรกของต้องมี อะไรนะแบรนด์ไทยจนกระทั่งไอ้นี่พี่มาครั้งนี้ Vintage เลย
ใช่ครับ ก็พยายามจะ ดูความสนใจของลูกค้าที่
ครับผม
มาเดินดูด้วยว่าเอ้ย
ครับผม
อะไรที่แบบ ที่ลูกค้าสนใจ
ครับผม
ผมก็พยายามดูอยู่แต่ว่างานแรกงานแรเนี่ยอันนี้คือเขาสนใจเขาอาจจะเห็นแบบเห็นว่าเอ้ยมันไม่ได้เห็นที่ไหนง่ายๆ
สนใจ ใช่พี่
อันเนี้ยคืออาจจะใช่
ไม่เสียเที่ยวไม่เสียรถแล่มาแล้วแบบมา
ใช่อาจจะแบบอย่างนี้เขางานแรกก็เลยอาจจะคนเยอะหน่อย
คนเยอะหน่อยจากปรากฏการณ์ที่3-4 ครั้งถือว่ามีความ success ไหมพี่ว่าโอเคว่าเรา
โอเคครับ
นะเป็นที่รู้จักโจทย์เราง่ายๆนะพี่
ใช่โอเค ครับโอเค
ผลของเราง่ายคืออยากให้คนเป็นที่รู้จัก
ใช่
กับ camper เนี่ยให้เป็นหมุดหมายหนึ่งของคนแคมป์ตลาดแคมป์
ครับผมเราก็พยายามหากิจกรรมมาลงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จัดทุกเดือนครับ
ครับพี่เอก นะ แต่ทุกเดือนนะพี่นะให้
จัดทุกเดือน
เป็นที่รู้กัน
ครับผม
จะเป็นธีมอะไรเรื่องราวอะไรก็ใส่กันมาซนกัน
ครับผม
แล้วก็วิธีการเข้าร่วมก็เหมือนเดิมอยากจะโชว์อยากจะอวดอะไรอยากจะนำเสนออะไรก็ติดต่อได้
อยากจะโชว์อยากจะอะไรก็ติดต่อมาได้ ใช่ติดต่อมาได้เลย
หรือบางคนอยากมีธีมมีอะไรก็ได้นะไม่ว่ากันนะ
ใช่ครับหรือว่าตัวเองเนี่ยเอ้ยมาเลยครับ
เป็นงานได้ meeting ได้ก็สนุกกัน
ครับยินดีครับ
อันนี้เรายินดีนะพี่นะโอเค
ครับยินดี
พูดถึงทุกครั้งที่มา
ครับ
ทั้งเขาเรียกไงนะแฟนคลับแคมปิ้ง
ครับ
กับแฟนคลับของ camper นี่ก็ถือ ดูแลเป็นตื่นตาเหมือนมีแขกได้ชม
ใช่ครับลูกค้าก็
ได้ ได้ เนาะ
เออมีงานอะไรอย่างนี้ด้วยวันนี้เราก็ลงธีมให้ด้วยเราก็ไปเอา
ใช่พี่เอกวันนี้มา อันนี้นี่
มีรถจาก
อ๋ออันนี้ล่าสุดเลยนะพี่ล่าสุดเลยโอ้เป็น
นี่รถอีลิบ้าใช่ เราก็ให้เข้ากับงานก็ใช่
น่ารักเลยน่ารักแล้วก็ บรรยากาศโต๊ะเตอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
character ที่นี่เน้นย้ำอีกทีพี่อาหารมีพี่เอก
มีครับมีครับ
มีนะฝากท้องได้
ฝากทำได้ครับแต่ก็อารมณ์คาเฟ่เนาะเราไม่ได้แบบ
เอาแบบว่า อารมณ์คาเฟ่
resort อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นอนแล้วก็บรรยากาศข้างหลังนะครับที่เห็นก็คือข้างในห้องแอร์เย็นสบาย
ครับ ครับ
ห้องน้ำสบายมากนะพี่นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์
มีครับ ครับผม
อีกจุดหนึ่งคือไฮไลท์ของ
ครับ
camper เลยนะพี่เอก
ของเดือนนี้นะครับ
นะพี่นี่คือ นี่รถแล้วก็เนี่ยครับท้องน้ำที่เป็นเจ้าพระยาที่แบบว่าติดน้ำเลย
เออเดือน วิวน้ำเจ้าพระยา ครับผม
โอเคครับในระหว่างเดินชมงานคนนี้ก็เจอผู้ชายคนนี้ครับพี่ชนสวัสดีครับพี่ชน
<laughs> สวัสดีครับ
Retro Camping Thailand
ครับผม
นะครับคนนี้ก็จะเจอกันอยู่เกือบปลายปีทุกครั้งใหญ่ๆงานใหญ่ๆเลยก็วันนี้มาเดินตลาดมา
<laughs> อืม
นี่ก็เปิดมา 3-4 ครั้งแล้วนะพี่ตลาดก็เปลี่ยนแนวไปมากี่ครั้งแล้วพี่ชน
ก็มาครั้งที่สองแหละ
ครั้งที่2นะครั้งที่แล้วมางานอะไรพี่งานของแบรนด์ไทยหรือว่าเป็น
อืม ครั้งครั้งที่แล้วก็
อะไร ของต้องมี rare item
ก่อนหน้านี้แหละมาที่นี่แหละอืม
ก่อนหน้านี้อ๋อ ใช่นี่ครั้งที่2วันนี้เขามาธีมเลย
ใช่ใช่ ใช่
Vintage Retro โอ้โห ก็เลยมาส่อง
จริงจริงจริงๆอะกะจะมาขายด้วยแต่พอดีติดงานที
เอาเหรอพี่ ติดงานอีสาน่เขียว
อีสานเขียว
เปิดตัวไปก็เลยแบบไม่ได้แต่ก็อาศัยมาเดินแล้วกัน
ใช่ใช่ ใช่พอดีพอดีก็
มาเดินชมแล้วก็มาเจอ
นัดนัด
น้องๆแคมป์ยัง
นัดนัดพี่ออก
ข้าวของนี่มันเป็นตลาด Retro Vintage เนี่ยจริงๆบ้านเรามีมานานแล้ว
อืม
มีมาเยอะ
ก็จริงๆก็ถามว่ามีมานานแล้วไหมมันก็มีมานานแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าเออมันเพิ่งมาชัดเจนก็ช่วงหลังๆว่าเออ
ครับผม ชัดเจน
มันสายนี้มันซื้อของที่ไหนเอั
มันชัดนะม
อแล้วซื้อแล้วเราจะไปเล่นที่ไหนไปค้างที่ไหนเดี๋ยวนี้มันมีงาน
นชัดขึ้นมันชัดขึ้น
meeting มีงาน camping อะไรเยอะแยะให้เราเล่นกัน
งานโชว์งานอะไรให้ได้มาให้แสดงตัวตนกันมากขึ้นใช่พี่แต่เมื่อก่อนนี่โอ้โหถ้าพูดถึงตลาดมือสองบ้านเราคือแบบมันเยอะอยู่แล้วมันเยอะมากแต่ว่าตอนนี้คือมันแข็งแรงขึ้นมันอะไรขึ้น
ใช่ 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 ใช่ใช่ ใช่
ใช่มาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นอีกธีมหนึ่งที่ผมว่า ก็จริงๆเรโทรก็ไม่ใช่มี Retro Vintage ก็ไม่ใช่มีเฉพาะของเก่า นะวันนี้ของใหม่
ใช่มันมีทั้งของใหม่ของเก่านี่แหละอืม
ครับพี่
มันมีของใหม่ที่ทำมาแบบ
แบบ mood tone คุมโทน
ใช่ใช่คุมโทนอะไรประมาณเนี้ยอืมสีสันดีไซน์อะไรเนี้ยอืม
ครับพี่นะ ก็ถือว่า เลือกกันได้เลือกกันได้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพลเมืองในการเล่น
ใช่ใช่เพราะว่าบางอย่างคือบอ
เล่นวินเทจเรโทรเลย
Vintage แล้วบางอย่างมันเอามาใช้งานจริงมันก็ลำบาก
ครับผม ใช่ ลำบาก
ใช่บางอย่างเราก็ต้องซื้อของใหม่แต่ว่าทำยังไงก็
บางอย่าง ตัดใจยาก
เราก็ยังอยากได้ที่โมเดลที่แบบเออดีไซน์แบบเก๋ๆใช่
ดีไซน์ที่มัน mood tone ที่เราคิดถึงที่เรา
ที่เอาเรามาเซตกับของ Vintage ได้อะไรประมาณเนี้ย
พูดถึงการใช้
อืม
หลายๆคน รู้สึกเห็นกันชัดเจนในลักษณะงาน meeting ใหญ่ๆ
ใช่
ที่มาแล้วคนนี้ตัวจริงเลยครับวันนี้ถือโอกาสคุยกันหน่อยงานปีนี้
อืม <laughs> ยังยัง
Retro Camping Thailand
<laughs> ครับผม
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่
ครั้งที่สาม
ครั้งที่3
อืม
บังเอิญมากครับบังเอิญติดโปสเตอร์มาด้วย
ฮะ <laughs> ไอ้นี่ไม่ได้ตั้
โอเคให้ชม ไม่ได้ตั้งใจเลยครับไม่ได้อ๋อ
งใจไม่ได้ตั้งใจ
Retro Camping Thailand ครั้งที่3ปีชนพูดถึงครั้งนี้หน่อยจัดอะไรที่ไหนตีมอะไรมีอะไรน่าสนุกสนานบ้างพี่
<laughs> อืม ก็จัดที่เดิมครั้งที่หนึ่งที่เดอะทรี
ครับผม ราช
สวนผึ้ง
สวนผึ้งราชบุรีเดทรี
ราชบุรีใช่ใช่
เหมือนครั้งที่1
21 ถึง 23
21 23 นะครับ
3 วันสองคืน
3 วัน 2 คืนตุลา
ใช่ ใช่
ปลายปีนี้นะครับ
ใช่
ลองเคลียร์กันดูมีหลายงาน
ใช่ ไม่ได้ขายของนะ 650 ยังมีให้จองอยู่
หลายจริงๆ ไม่ได้ขายของครับ อ๋ออะไรนะอ๋อโอเคได้
<laughs> คือคือปีนี้อะมันพิเศษที่ว่า
ธีมก่อนครับผม ครับผม
เราไม่ได้ เฉพาะ Vintage อย่างเดียวเราตอนปีนี้เราพิเศษที่ว่าเออเราเปิด
มี friend ด้วยเป็นโซนอ๋อ
ประตูให้เพื่อนๆที่สนใจ
วัตถุประสงค์ผมว่าสวยงามมาก
จะมาจะมาชมจะมาชมจะมาชม
คืออยากจะให้เขาได้เห็นบรรยากาศขอ่งชาวเรโทรของเรา
ใช ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมก็มาได้ก็คือโดยสรุปใครมีเต็นท์แนว
ใช่
Vintage Retro เชิญอันนั้นเป็นในส่วนของ
อืมใช่
โซน Vintage Retro
ใช่แต่
คนรัก Vintage แต่ใครที่เป็น friend ที่ไม่มี Vintage Retro ก็เชิญได้ก็จะแบ่งโซน
ได้ จะแบ่งโซนมีสองโซน
ถามว่าแบ่งโซนเพราะอะไรความสวยงามนะเวลาถ่ายรูปมันก็จะโอเคโซนนี้แต่ว่าเป็น
ใช่ ใช่ให้มัน smooth หน่อยอะไรเงี้ย
มาด้วยกันได้ครับ
ใช่
มาเพื่ออะไรมาดูมาชมมาเอาหาความรู้ใช่ไหมพี่ใช่ไหมทางเราก็อยากยินดีเพราะขนาดผมไปครั้งแรกๆนะผมไปตื่นตาตื่นใจมากเพราะมันเป็นการรวม
มาชม ใช่ <laughs> รวมกลุ่ม
โดยปกติสักกี่หลังพี่ปีนี้ที่คาดไว้
ปีนี้ก็
สักกี่บ้านกี่หลังพี่
น่าจะเป็นหลักร้อยอะครับ
หลักร้อยนะพี่คิดดู Vintage Retro ทั้งอุปกรณ์
ใช่ แต่ ปีนี้
จัดหน้าบงหน้าบ้านเป็นร้อยอะฮะ
ปีนี้พิเศษที่ว่าเราได้เชิญกลุ่มพวกกลุ่มสายรถโฟล์กอะไรมาด้วย
อ๋อก็มีแล้วก็มีกลุ่มโฟกมาด้วยโฟ
จะได้ ใช่จะได้ดูมีสีสันเพิ่มขึ้น
ก กลุ่มพวกพี่ไพรัตพวกอะไรเงี้ยครับใช่พี่ไพรัตก็ได้
ใช่แล้วก็ มีกลุ่มพวกเอเชียแคมเปอร์แล้วก็กลุ่มสายรถโฟล์กกลุ่มใช่ใช่
อ๋อพี่อัดด้วย โอเค อ๋อวันก่อนเห็นไปหาพี่อัด
ใช่ใช
เอากลุ่มโฟกเล่ยก็คือทั้ง ground แล้วก็ทั้งรถนะพี่นะได้หมดโอเคก็ถือว่าเป็นงานใหญ่
ใช่ใช่
ปักหมุดไว้เลยครับ
ใช่21 22 23 ตุลา
21 22 23 ตุลานะครับ ราชบุรีสวนผึ้ง
ใช่
นะครับณตอนนี้ถ้าอยากเข้าไปดูบัตรคือต้องจองบัตรเลยนะพี่ชนนะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราไม่มีบัตรขายหน้างาน
นอกจากการว่า ใช่ก็มีอะไรบ้างพี่สมมติเข้าไปคือบัตรราคาเท่าไหร่อะไรไงบ้างพี่
ก็ ใครสนใจก็ฝากไป
3 วัน
ที่กลุ่ม Retro Camping Thailand
2 คืนครับผม search เลยครับ Retro Camping Thailand เข้าไปแล้วก็จะถามอะไรได้หมดตอบอยู่ตลอดเวลาดู
ครับ Facebook ใช่ ใช่ใช่ ใช่ผมแอดมินก็จะเป็นชื่อ
ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด
Big Tiger Record
Big Tiger Record ก็คือตัวพี่ชนหน้าตาอย่างเงี้ยครับ
ใช่
<laughs> Big Tiger Record
<laughs> ใช่ครับผม
650 บาท
650 ครับตอนนี้ 650
อ่ะ ก็คือ 3 วัน 2 คืนนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมมีของแจกมีอะไรไหมพี่
ราคาปกติใช่ ก
สนุกสนุก็
มีบ้างนิดหน่อยเพราะเป็นสีสันเพราะเป็นสีสันใช่
มาไม่ ได้คาดหวังอะไรเป็นสีสันเป็นสัน ก็เป็นบรรยากาศก็เป็น
ก็สนุกก็มีดนตรี
ดนตรีไม่พลาดกลุ่มนี้ก็ต้องมีดนตรีฟัง
ใช่ใช่สนุกแน่นอน
สบายๆแล้วก็เดี๋ยวพี่ชนเต้นโชว์ด้วย
ครับ โอ้โหร้องเพลงโชว์ด้วย
เอาไม่ <laughs> หนักหนักนะโอเคก็ถืออีกบรรยากาศอ่ะฝากเชิญชวนหน่อยพี่สำหรับใครที่แบบ
อ่าก็เชิญชวนสำหรับคนที่อยากจะไปแคมป์แล้วไปดูแคมป์สาย Vintage
โอ้โหนะ
รถสวยๆเต็นท์สวยๆไม่เลยครับงานนี้
ชู ว้า วว้าวผมว่าแบบ
ไม่ผิดหวัง
นะเป็น
<laughs>
แล้วไปอยู่กันสัก2 คืนนะพี่นะ 2-3 วัน2
ใช่ใช่
คืนนี่บอกให้มันเต็มเต็มอิ่ม
จะอยู่ต่อสัก4-5 คืนก็ได้ครับทางลานเขาก็
ได้นะพี่ ทางร้านเขาไม่ว่า <laughs> เอาลางานทั้งอาทิตย์แล้วกันนะแล้วก็
<laughs> ไม่ติดขัด <laughs>
ก็จะมีร้านค้าอยู่บ้างนะ
มีครับปีนี้ก็คือว่าเราจะมีรถ
มี
ร้านอาหารฟู้ดทรัคก็มีอยู่4-5-6
ครับผม ครับผม
ร้านครับ
ครับผม
ก็ไม่อด
ไม่อด
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
โอ้บรรยากาศพอมืดค่ำ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่พลาดที่จะเจอผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่มาพร้อมกับแสงสว่างของตะเกียง
<laughs> ครับผม
นะครับวันนี้พี่หน่องครับพี่หน่อง 39ไฟโซ
ครับ สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
ผมพูดถูกนะพี่นะ
ถูกต้องครับ39ไฟโตครับ
แนะนำอีกทีที่
ผมหน่องครับ 39ไฟโตเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับ
ครับ ครับผม
ตะเกียง
ครับผม
น้ำมันตะเกียงอะไรที่เกี่ยวกับมีแสงสว่างครับ
ใช่พี่หน่องมี character ไหมถ้า39มันต้องมาทิศทางไหนตะเกียงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเป็นตะเกียงรั้วนำเบอร์หนึ่งครับ
รั้วนะพี่หน่อง number 1นะ
หนึ่งครับแต่ก็ชอบทุกแสงครับชอบทุกแสงชอบทุกแสงเหมือนกันครับ
ชอบทุกแสงนะครับครับแสงเป็นขวดก็ชอบ
ชอบฮะ <laughs>
โอเคเป็นที่รู้กัน
ครับ
พูดถึงวันนี้มาในลักษณะของตลาดแคมปิ้งธีม retro Vintage ส่วนใหญ่ตะเกียงมันก็ขึ้นชื่อด้วยตะเกียงตัวเนี้ยงาน Vintage ผมว่าสัก 80-90% อยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับพี่น้อง
ผมโชคดีตรงที่ว่าความว่าตะเกียงเนี่ยมันอยู่ได้กับทุกไม่ว่าจะเป็นสมัยใหม่
ทุก โอเค
Vintage ผมก็อยู่ได้
ครับผม ครับผม
จะเป็นแนวร่วมสมัยเป็น
ครับผม
modern อะไรผมก็สามารถแทรกตัวเล็กๆอยู่ในเป็น decor ได้มากกว่า
ถือว่า ถ้าแคมป์เนี่ยความเป็นตะเกียงมันอยู่ได้กับทุ
อ่าทุกสไตล์ทุกสไตล์ใช่ครับ
กสไตล์ทุกไลฟ์สไตล์ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใครที่จะศึกษาก็พอจะทราบกันมาบ้าง
สำหรับคน อ่าฮะ
ครับพี่หนักหนายังไงพี่โดยราคาโดยค่าเนื้อค่าตัวนี่แบบ
ที่ชอบ ก็ คือบางคนที่ชอบถึงขนาดว่าคำว่าหายากเนี่ยต้องคุยกันว่าหาให้เจอก่อน
ครับผม หา หาให้เจอก่อน
เออถ้าหาเจอแล้วไม่ยาก
อ่าฮะ
<laughs> เจอแล้วไม่ยาก
แต่ผมว่ายังยากอยู่พี่หาเจอก็ยังมีอีกหลาย
ก็ยังอยู่อย่าง
step กว่าจะได้ครอบครอง
สมมติว่าก็ อย่างน้อยได้ยินตัวเลข
อ๋อ
อย่างน้อยได้ยินคำว่า
มันใกล้เข้ามาหน่อยแหละ
มันใกล้ความจริงเข้ามาหน่อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรายังหาอะไรไม่เจอเลย
ครับผมครับผม โอ้โห
โอ้
งมเข็มในมหาสมุทรเลย
งมเข็ม แต่ถ้ารู้อยู่กับพี่นัทตัวเจ๋งๆเงี้ย
ครับผม ครับผม
เฮ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
เรายังจีพี่ครับ
ขยันขยันหน่อยว่าไปจีบไปอะไรหน่อยไปทำความดีชดใช้
ขยันหน่อย อะไรอย่างนี้ครับ ชดใช้ประมาณนั้นครับ
<laughs> เพราะชาติหน้าทำไม่ดีเอาไว้ว่าชาติที่แล้ว
<laughs>
<laughs> ก็วันหนึ่งหวังว่าจะได้เป็นเจ้าของ
อ่า
มีหลักไหมครับมือใหม่ โอ้อยากจะเล่นตะเกียงเหมือนพี่หน่องเหมือนพี่สองเหมือนพี่พี่เหมือนพี่อู๊ดเหมือนคนที่มีตะเกียงเยอะๆมันน่าจะมี
อื ม อ่าฮะ เยอะ
น่าจะมีแนวทางไงดีพี่แบบเป็นแนวทางหน่อย
ๆก็อันดับแรกครับอันดับแรกถ้าเกิดว่าเราชอบของ ความชอบของในเรื่องของตะเกียงนะ
ครับผม
สิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือ อันดับเข้าไปศึกษาก่อน
ศึกษาก่อน
ในทุกเรื่องในทุกอะไรครับศึกษาในกลุ่มตะเกียงรั้ว
ทุกๆเรื่องครับ ครับ แต่กดตะเกียงรู้ต้องมี
ตะเกียงรั้วถ้าเราชอบตะเกียงรั้วนะ
ครับ
ในนี้ผมจะพูดถึงตะเกียงรั้ว
ครับ
ก็ยังมีพี่ๆกลุ่มตะเกียงรั้วที่เป็นแอดมิน
ครับผม
ให้คำแนะนำ
ครับผม
ให้คำปรึกษา
ครับ
เลื่อนดูราคาโพสต์เก่าๆ
ครับครับครับ
อันดับ2เมื่อเราชอบแล้วเนี่ยจะซื้อสักตัวหนึ่ง
ครับ
เบสิกพื้นฐานเลย
ครับผม
สิ่งที่เขาพูดกันในเวลาเสนอราคาก็คือ
ครับ
ไม่บุบไม่รั่วไม่ซึมจุดติดปกติ
นั่นอย่างเงี้ย
คำนี้เนี่ย
ครับต้องจำขึ้นใจเลย
มันเป็น basic เลยครับ basic ของคุณสมบัติเลย
เป็นคุณสมบัติคุณสมบัติต้องทราบต้องรู้ไม่บุ
ไม่บุบไม่รั่วไม่ซึมจุดติดปกติ
ครับผม ครับผม
จากนั้นเราก็ความสวย
ครับผม
มีผลกับราคา
ก็ตามมาเรื่องสีเรื่องปีเรื่องอะไรครับผมอ๋อ
เรื่องสีเรื่องปีก็ตามมาแต่ว่า basic นี้ต้องดูให้เป็น
อะไร
ไม่บุบไม่รั่วไม่ซึม
ไม่ซึม
จุดติด
จุดติด
ปกติอันนั้นก็ถือว่าเป็น
ครับผม
basic ในการเริ่มต้นของคนที่จะชอบเล่นตะเกียงส่วน
เริ่มต้น ส่วน
จะเป็นสายนู้นสายนี้ผมว่าก็แล้วแต่
จะเป็นทิศทางนี้ขนาดนี้ซีรีส์นี้สไตล์นี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยว
เพราะตะเกียงเล่นกันทั่วโลกครับ
เล่นกันทั่วโลกนะก็ได้
ผมก็มีลูกค้าญี่ปุ่นเวียดนาม
คุยกันนอกรอบครับผมว่าแบบถือว่าเป็นไทยนี่ถือว่า Amazing มากถ้าฝรั่งเขามอง
โอ้โห Amazing
ยุโรปนะตะเกียงนี่เกิดกำเนิดมาแถวยุโรปนะพี่นะ
ใช่ครับทางยุโรปครับ
แต่วันนี้คือคนยุโรปถ้าจะ ผมว่า top 10 แล้วกัน
top 10 แล้วกัน
ประเทศ top 10 นะไม่ถึงกับ top 5 เราออกตัวห่าง
ผมว่า 1 ใน 5เลย
1 ใน 5 top 5 เลยนะพี่
ไทยนี่อยู่ในนั้นเลย
ชื่อไทยที่มีตลาดตะเกียงที่มีตะเกียงเก่าพี่หน่องบอกว่าถ้า3ตัวในโลกต้องอยู่ในเมืองไทย
2 ตัว
ถ้า10ตัวอยู่ในโลกต้องอยู่ในเมืองไทย
ผมว่ามี 6 ตัว
นี่
<laughs> นี่ครับ
ไทยแลนด์ของเรา
ไทยแลนด์ของเรา
ซึ่งตลาดแต่ละประเทศก็จะมีความต่างกันนะพี่เนาะ
ความต่างกันครับความต่างกันอย่าง
ความต้องการช่วงฤดูกาลอะไรก็จะต่างกันไปก็
ก็สลับกันไปตามหน้า
ลองศึกษากันได้ใช่
summer เขาตามนี้ร้อนเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ราคาหรืออะไรแต่เบื้องต้นผมว่ามันอยู่ที่ character อยู่ที่ความพึงพอใจส่วนบุคคล
ถูกต้องครับ
ของพวกนี้นะพี่เพราะมันเป็นของเก่าเก็บ
ถูกต้องครับถูกต้อง สวยทุกแสงครับต้องบอกอย่างนี้สวยทุกแสง
สวยทุกแสงเนี้ยอยู่ที่ character รสนิยมเราบางคนชอบรูปหัวใจพี่หน้องก็ทำได้บางคน
เราจะไปทางไหน ถ้าหัวใจ
ฝากอีกทีพี่ติดตามพี่หน้องยังไงบ้างครับ
สอบถามที่ร้านได้ครับ ติดตามที่เพจ39 ไฟสโตร์39
สาม
ไฟสโตร์ครับมีหน้าร้านอยู่ที่
ครับพี่นะ
ตรงที่โรงแรม M5 Residence อยู่คลองประปาฝั่งเมืองทองครับ
ตะเกียงถือว่าอยู่ในงาน meeting ต่างๆเยอะมาก
เยอะครับเยอะเยอะ
นะถือว่าเป็นหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการแคมป์ของเรานะใช่
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็น LED ตะเกียงน้ำมันตะเกียงอะไร
LED เราไม่ว่ากัน
ที่มีแสงเราไม่ว่ากันเรารักทุกแสงนะครับ
ถ้ามีแสงเราจะถือว่าเราคนชอบแสง
ครับแล้วก็
นะครับวันนี้เราก็ใช้ชีวิต
ขอบคุณพี่เอกฮะ
พี่โอ้วันนี้ดีมากดีมากก็เปลี่ยนธีมไปเรื่อยพี่เปลี่ยนธีมไปเรื่อยเดี๋ยวไว้โอกาสแบบมาเจอกันบ่อยๆติดริมแม่น้ำ
แคมเปอร์ชอบมากเลย ชอบมากเลยชอบมากเลย
เกือบทุก1 เดือนนะครับก็จะเจอกันครั้งกับงานตลาดแคมปิ้งตลาดดีๆที่อยากให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งรวมของสินค้าแคมปิ้งมาแชร์มาป้ายยา <laughs> มาแนะนำกันแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆแคมป์นอกจากเจอในลานแคมป์ในงาน meeting ต่างๆแล้วนะครับตลาดแห่งนี้ก็จึงเป็นหนึ่งจุดหมายที่แบบมาเจอกันส่วนธีมข้างหน้าครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ Rare Camping ก็อีกหนึ่งบรรยากาศจริงๆมาฝากกันมืดค่ำแล้วก็แสงตะเกียงสวยงามบ้างขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับไม่ว่า พี่ก๊อกนะครับปังแคมปิ้งหรือว่าแคมป์15แล้วก็ ในส่วนของ Morning Camp และตลอด39ของพี่น้องนะครับหรือว่าปี2ที่ไม่ได้เจอกันได้คุยกันแล้วก็ในส่วน แคมป์ยังในส่วนของแคมป์ยังแล้วก็พี่ชนแล้วก็พี่เอกหลายๆคนมากเลยครับแล้วก็ที่มาร่วมพูดคุยร่วมสนุกสนานกันก็เดี๋ยวคราวหน้าติดตามนะครับเราจะพาไปดูไปแลกิจกรรมดีๆแคมปิ้งที่ไหนแล้วก็งานแคมปิ้งดีๆหรือว่าตลาดแคมปิ้งอะไรบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ MVTV 75 นะครับหรือดูในทางเพจ Campster นะครับ Campster นะครับทางเพจของเรานะครับกับ Rare Camping วันนี้หมดเวลาแล้วครับเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้ง ให้มีความสุขนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ